มานะฮะวันนี้ เดี๋ยวมาถ่ายคลิปเรื่องบ้านก่อนครับเดี๋ยวมี ความคืบหน้า นะฮะว่าเป็นอย่างไร นะ ก็สรุปไปแล้วนะเรื่องบ้านนะครับ ก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบมกรานี้นะฮะเขาจะ จ่ายค่าเสียหายให้นะฮะเป็น เงินจำนวน สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คือจ่ายห้าสองงวดนะเป็นห้าหมื่นอ่ะสองงวดงวดละสองหมื่นห้านะฮะไม่รู้ว่าเขาจะจ่ายไหมนะฮะแต่วันนี้นะฮะผมมา ตามหาช่างก่อนนะฮะช่าง ช่างที่มามุงมุงหลังคานะอยู่ที่สุรินทร์นะครับ ว่า เขาจะมาทำไหมนะฮะเพราะว่าหายไปยี่สิบวันแล้วนะฮะไม่ได้ติดต่อเลยผมก็ไม่มีเบอร์โทรนะ นะครับผมก็ไม่มีเบอร์โทรเขาเพราะว่าเขาไม่ได้ ทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับหรือเขาไม่ได้เอาเบอร์โทรไว้นะถ้าเห็นคลิปนี้ก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ามันมี คือโครงหลังคาที่ผมให้ทำน่ะมันยัง คือวันนั้นอ่ะเนี่ยฮะครอบข้างเนี่ยมันยังเหลือ ตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เนี่ยเนี่ยเขาเอามาให้แล้วนะฮะ คือเซลล์เขามาให้แล้วนะฮะครอบข้างตัวนี้ เขาว่าเขาจะมายิงให้นะฮะ แต่เขาก็ ยังไม่ได้เก็บของไว้นะเขาไปตั้งก่อนวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนที่แล้วนะยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเดือนที่แล้วนะครับ เขาก็มามุงหลังคาให้เสร็จนะฮะแล้วก็ตี ตีอะไรเขาเรียกอะไรเนี่ย เชิงชาย นะฮะไม้ฝานะฮะไม้ฝา นะฮะแล้วก็ ยังไม่เสร็จนะครับเพราะว่าวันนั้นเขา ไม่มีตัวนี้มาเพราะว่าเขาเอาสั่งขาดนะครับก็เลยไม่ ไม่มีใครตีให้นะ ทีนี้ผมก็เลยจ้างไปทำฝ้าตัวนั้น สามพัน นะสิบแปดตารางประมาณนี้แหละ สิบแปดตารางเมตรเขาเอา สามพัน นะ เดี๋ยวค่อยไปดูนะฮะ ก็ยังไม่เสร็จนะเพราะว่าตอนคุยกันก็เขาก็ยังไม่เสร็จเพราะว่ามันเหลือทาสีกับ มายาแนวนะฮะเขาก็ไม่ได้ กวาดนะเขาบอกให้เอากาวอะไรมาติดนะฮะติดแล้วก็ทาสีเขาว่าจะทาสีให้นะฮะ แต่ก็หายไปเลย นะฮะ เกือบยี่สิบวันละยี่สิบวันแล้วมั้งนะฮะ ตัวนี้ก็มีคอมเมนต์มาเยอะแยะนะครับเรื่องการสร้างบ้านนี่นะ เรื่องสร้างบ้านนี่นะครับ ถ้า ใครไม่โดนกับตัวนะผมบอกเลยไม่รู้นะฮะ ว่าเป็นลักษณะไหนนะ ถ้าไม่โดนกับตัวนะครับถ้าความรู้สึกของ คนที่โดนอ่ะโอ้โหเว้ยมันจะ คนละอารมณ์กับช่างที่มาคอมเมนต์บอกว่า นะฮะว่าราคานี้ทำไม่ได้หรอกหรือว่า เจ้าของบ้านรู้เยอะกว่า ช่างอย่างนี้นะฮะ มันมันก็มีหลายปัจจัยนะฮะหลายปัจจัยเราต้องดูด้วยนะ ของผมนี่ ผม ของผมนี่คือช่างเนี่ย เอ่ อะไรล่ะเขาเรียกอะไรถ้าของผมถ้าผม ถ้าผมเป็นคนเดียวนะสำหรับบริษัทที่ผมจ้างมานะ ถ้าผมเป็นคนเดียวเนี่ยผมจะรับผิดผมจะพิจารณาตัวเองนะฮะว่าทำไมช่างถึงหายไปหลายเดือนนะครับแล้วก็ เบิกเงินก็ ก็อ่า เยอะนะฮะ ผมก็ไม่ได้เอะใจนะ แต่พอมารู้ทีหลังเนี่ยโอ้โห ตัวแสบตัวตึงของจังหวัดร้อยเอ็ดเลยครับ ไปที่ไหนดังที่นั่นนะฮะบริษัทนี้ นะฮะ ก็เตือนภัยนะครับเตือนภัย นะฮะ สำหรับบริษัทนี้ผมไม่รู้ว่า พวก อ่าจะโชว์หน้าหรือโชว์พวกนี้มันจะผิดพรบคอมหรือเปล่านะฮะเพราะว่า กฎหมายเนี่ยเขาคุ้มครองผู้รับเหมาเยอะเหลือเกินนะครับ นะ กฎหมายเอาผิดของผู้รับเหมาเนี่ยยากอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่า เจ้าของบ้านจะ อ่าอะไรล่ะเขาเรียก จะทำได้นะไปแจ้งความก็ ไปแจ้งความก็โดน นะฮะอธิบายให้ตำรวจฟังตำรวจก็ตอบกลับมาเลยนะฮะ ไม่รับแจ้งความนะฮะแล้วก็เขา บอกเราบอกว่าสัญญาไม่เป็นธรรมเขาก็บอกว่าอ้าวไม่ได้อ่านเหรอตอน อ่า อะไรละตอน เขาเรียกอะไรตอนเซ็นสัญญานะฮะเราก็ไม่ได้คิดว่าจะโกงนะฮะถ้าเราคิดว่าจะโกงเนี่ยเราไม่ให้เขาทำหรอก นะโอ้โหเหล็กตัวนี้ครับนี่ อยู่ริมเลย ฮะอันนี้ก็ผมก็ยังไม่ได้ทำนะฮะยังไม่ได้ทำ ยังไม่ได้ทำต่อนะครับเพราะว่าผมยัง ยังยังไงล่ะยังไม่มีตังค์อ่ะยังไม่มีตังค์ทำต่อเลยเพราะว่ามันโกงไป หมดเลยนะฮะก็เลยทำให้ ยังไม่สร้างนะเพราะว่ารอเอาเงินกับมันคืนก่อนนะคะห้าหมื่น นะฮะของพวกนี้ผมจะ อ่าที่เขาซื้อมานี่ นะฮะผมจะรู้นะฮะนี่มีไม้ฝา มีไม้ฝานะฮะนี่ตัวนี้ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นไม้เชิงชายนะฮะ แล้วก็นี่ไอ้ที่ครอบปูน นะที่เหลือนะแล้วก็ตัวนี้ นี่ เป็นของเขาแต่มันหมดสัญญาแล้วนะหมดสัญญาตั้งแต่ธันวาแล้วล่ะนะฮะหมดสัญญาแล้วก็เขาผิดนัดแล้วเราแล้วนะฮะผมรอจนเขาผิดนัดผมนะ ผิดนัดผิดสัญญา ผิดสัญญาจ้างแล้วนะเพราะว่าเขาไม่ได้มาแล้วนะฮะคือเขาจะมาเอาของพวกนี้คืนได้ไหม นะแล้วก็นี่ สันไทยนะฮะ สองแผ่นนะฮะ หลายตารางอยู่นะนี่ไม่ใช่ยาวๆนะ ประมาณ อันนี้ช่องละสองเมตรห้าสิบห้า เจ็ดเมตร ประมาณแปดเมตรนะฮะประมาณแปดเก้าเมตรนี่แผ่นหนึ่งแล้วก็อีกประมาณ ห้าเมตร อีกแผ่นหนึ่งนะฮะ หลายตารางอยู่นี่ซื้อถ้าซื้อก็หลายพันอยู่นะตัวนี้เพราะว่ามันมันหนักอยู่ตัวนี้ เป็นสีนะฮะ เป็นสีก็ตารางเมตรละประมาณร้อยนะครับฉนวนกวนความร้อนนะฮะ <coughs> อ่ะ ก็มาประกาศนะครับเพราะว่าช่างผมก็จะทำยังไงนะฮะเพราะว่า เขาทำเขาเบิก ช่างนี่ผมจ้างต่อนะที่เขาเบิกไปสามพันมันยังไม่เสร็จ นะฮะ ไอ้ฝ้าเนี่ยนะฮะยังไม่เสร็จแต่ผมก็ทำแบบ รวบๆพอได้ใช้ตอนขึ้นปีใหม่ผมก็ไม่ทำต่อแล้วนะเดี๋ยวผมมาดูที่ ที่เขาทิ้งไว้ว่าจะมาผมก็ว่ามั่นใจว่าเขาจะมานะฮะ ก็มีหลังร้านสองชุดนะ นะฮะหลังร้านสองชุด เนี่ย ที่เขายังไม่ได้มาเขาว่าจะมาเอาเอาตัวนี้เป็นประกันนะ พูดอย่างนี้แหละเขายังไม่เสร็จนะ เอาตัวนี้เป็นประกันนะนี่สองชุดเนี่ย นะฮะถ้าเขามาเราจะทำยังไงนะสอบถามผู้รู้นะครับพวกก่อสร้างผมก็ไม่ค่อยได้ ทำพวกนี้นะ เนี่ย เนี่ยฝ้าข้างบนเนี่ย นะฮะประมาณสิบแปดตาราง นะฮะผมก็ทาสีรวบๆเลยนะฮะเพราะว่าเขายังไม่เสร็จเพราะว่าผมซื้อปูนมาแล้วเขาบอกว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ ปูนอ่า ปูนฝ้า ฝ้ายิบซ้ำอะไรปูนปัตเตอร์เป็นคล้ายๆปูนฉาบนะครับ เขาว่ามันใช้ไม่ได้เพราะว่าตัวนี้มันเป็น อ่าเป็นเป็นเหมือนกระเบื้องนะครับเป็นฝ้าแบบกระเบื้องรอบนอกผมแต่ผมมาทำไงพอดีมันเหลือนะฮะ เนี่ย แต่เขายังมาทำไม่เสร็จหรอกคือคุยกันนี่คือ ทำ ยังไงล่ะ ยาแนวพวกนี้ผมก็มายาเองนะฮะ เนี่ย คือผมเอาอันนั้นมาแล้วล่ะนะฮะเอาปูนมาให้เขาเขาว่ามันทำไม่ได้นะ อ่ะก็ ถ้า ช่างเห็นคลิปนี้ก็ ติดต่อมาแล้วกันนะครับโทรมาหาผมว่าจะ อ่า ให้ผมเลยเปล่านะฮะไม่มาแล้วใช่ไหม นี่หลังร้านเนี่ยผมจะได้ เอาไปเก็บนะครับผมก็ก็ไม่ได้แตะนะพวกนี้นะ แล้วก็ ตัวนั้นนะฮะหลังคานะ นะฮะผมมีสิทธิ์เอาไหมนะครับเพราะว่ามันเกิน นะฮะแต่ปกติมันไม่ไม่มีสิทธิ์เอานะผมว่านะ แต่ถ้าเขาทำเสร็จนะตามสัญญาแต่ ของผมเนี่ยมันหมดสัญญาไปแล้วนะครับแล้วก็เราว่าจ้างเป็นหลังนะฮะ ไม่ได้เป็นงวดงานนะไม่ได้จ้างเป็นงวดงานนะครับ นี่ เหล็ก แล้วก็มีเหล็กด้วยนะฮะเหล็กก็ ผมว่าจะทำมันอื่นนะเพราะว่าผมมันวางไว้มันก็ไม่ใช่ มันก็เดี๋ยวมันขึ้นสนิมขึ้นอะไรนะพวกหลังคา ผมจะไปตัดแล้วก็ไปทำนะนี่ เหล็กที่มันเหลือ ผมก็มาเก็บไว้ตรงนี้มันเกะกะ เนี่ย เอาก็ คอมเมนต์มาแล้วกันนะนี่เหล็กของเขาห้องเรือเนี่ย เนี่ยของเขาหมดแล้วนี่ไม้เนี่ยพวกนี้ นะผมไม่ยุ่งนะ แต่อันนี้มันหมดสัญญาแล้วผมจะยุ่งแล้วทีนี้นะฮะ ผมจะเอาไป ทำครัวแล้วนะ ผมจะไปจ้างช่างมาแล้วก็เอาสังกะสีจะทำตามนั้นแล้วทำครัวต่อเติมออกมาตรงนี้ไว้นั่งเล่น ทำศาลาเล็กๆนี่ นะฮะเอา ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะสำหรับ คลิปนี้ครับขอลาไปก่อนครับ